มีคนเคยบอกว่าชีวิตมัธยมเป็นชีวิตที่สนุกที่สุดละ ใครเขาก็ว่างั้น มีทั้งแอบชอบอกหัก สอบตก บางทีก็สอบผ่านเฉย ใช้ชีวิตแบบโคตรสนุกเลย มีทุกรสชาติ นึกว่าอยู่ในยำรวมมิตร อยู่กับครูที่รัก กับเพื่อนที่รู้ใจ ไม่มีอะไรฟินไปกว่านี้ละ ในแต่ละวันก็มีเรื่องให้เจอมากมาย ไม่อยากจะคิดเลยว่า ถ้าจบไปแล้วจะได้สัมผัสช่วงเวลาแบบนี้อีกไหม ในหนึ่งวันนี้มีอะไรให้น่าสนุกตั้งมากมายหลายอย่าง จะมีอะไรบ้างปะปะเดี๋ยวพาไปดูกันเลย เริ่มแรกเลย ตั้งแต่ลงรถจากหน้าโรงเรียน ก็จะมีร้านอาหารสุดอร่อยทั้งสองฝั่งข้างทาง มีอะไรให้เลือกเยอะแยะ และที่ได้รับความนิยมที่สุดที่ทุกคนแทบจะถือเข้าโรงเรียนทั้งหมดก็คือแทนแทน โจ๊กร้านเด็ดของเรานั่นเอง อือหือ ไม่มีอะไรน่าอร่อยมากไปกว่านี้ละ หลังจากที่ซื้อข้าวเสร็จ แล้วก็ไปโรงเรียนกันเลย
แปดโมงแล้วยังไม่ถึงโรงเรียนไปกันต่อ
ระหว่างทางก็จะมีคุณครูออกมาตรวจความเรียบร้อย จะรีบเดี๋ยวนี้แหละค่ะคุณครู เข้ามาจุดแรกของโรงเรียน แล้วก็จะพบกับคุณครูและพี่สภาที่รอต้อนรับเราทุกเช้า พอเข้ามาแล้วก็ยังต้องโดนตาจ่อยเป่านกหวีดไล่อีก โอ๊ย หัวจะปวด สำหรับใครที่มาสายหน่อย ก็จะโดนเจ้าพ่อปกครองเรียกมาคุยสักหน่อย อื้อหือโดนครูสวดเก่งขนาดเนี้ย น่าจะจบปริญญาเก้าประโยคมันคะเนี่ย ในขณะเดียวกัน นอกจากเจ้าพ่อแล้ว ก็ยังมีเจ้าแม่อีก โอ๊ย นี่ก็โฮมรูมทุกวันไม่เคยขาดเลย สงสัยต้องมีเกียรติบัตรโฮมรูมดี โฮมรูมเด่น เน้นโฮมรูมให้สละหยอกๆนะคะครู ต่อมาข้าวก็ยังไม่ได้กิน แล้วก็ต้องมาวิ่ง ทางเข้าโรงเรียนก็ไม่ใช่สั้นๆ ใครที่มาสายทุกวันนี่ คือไปเป็นนักกีฬาทีมชาติได้เลยนะเนี่ย สเต็ปต่อไปก็ต้องเข้าแถวแบบเด็กเรียนสักหน่อย ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวมาก็นิดนึงแหละนะ อันต่อไปเป็นช่วงเวลาที่เหมือนจราจรในกรุงเทพอะบันไดที่ลูกศรชี้ขึ้นก็เดินลง ทางลงก็เดินขึ้นซะงั้นน่ะ เนี่ย เขาเรียกพลสไตล์ หลังจากฝ่าจราจรคล่องตัวมาได้อะก็ได้เวลาของการปั่นไถทวิต ไอ จี Facebook TikTok มาหมดอะเคยเจอไหมล่ะ เวลาใกล้หมดคาบอะนักเรียนครูขออีกห้านาที
หมดเวลาแล้วเดี๋ยวการขอเวลาอีกห้านาทีนะคะ
เจอแบบนี้ใครจะอยู่ก็อยู่จ้า แต่ถึงคุณครูจะดุยังไง แต่ทุกท่านก็ยังน่ารักนะ ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปดูความน่ารักของครูโรงเรียนพลกันเลย
He miss me all the time. He love me as away. He give me Gucci bag and he give me big money. I can feel because of you. I don't care people talking to me. You are my little love. My sugar daddy. เงินทองมันเป็นของนอกกาย ดวงใจนี้มอบให้ป้าป๋าหนูไม่ดื้อแล้วก็ไม่งองแงนะคะ แต่บางทีก็มีเรื่องวุ่นวาย จริงๆไม่อยากกวนใจป้าป๋าแต่ตอนนี้หนูเดือดร้อนจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ไม่จะดีโอ แต่แบบเนี้ยน่ารักจะตาย อ่อนทั้งวันยังไว้ไม่ darling มาชอบแต่เธอที่หมดใจลาที่พาให้พอรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่ในแค่นะคะนะฟ้ารักพ่อมาชอบแต่เธอที่หมดใจลาที่พาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องไม่ใช่พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่ในแค่นะคะนะฟ้ารักพ่อ No no my darling ooh no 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 darling
Yo it's me Y Y Y ป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบ แปะซาปลาช่อนตัวใหญ่ ต้มยำน้ำใส หนูชอบชอบโอมากาเสะ chef's table ชั้นดี เชิญกอร์ดอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ แต่มีอีกสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่ออะ
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็น
ถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ไม่แต่ที่โห แต่แบบเนี้ยน่ารักจะตาย อ่อนทั้งวันยังไว้ไม่ darling มาชอบแต่เธอที่หมดใจลาที่พาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่ในแค่นะคะนะฟ้ารักพ่อมาชอบแต่เธอที่หมดใจลาที่พาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องไม่ใช่พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่ในแค่นะคะนะฟ้ารักพ่อแลกด้วยหัวใจ ให้ด้วยทั้งกายอยากขอบคุณฟ้าที่นำฟ้ามาเจอพ่อ คนที่แสนดีคือพ่อ ช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่ให้ฟ้านะคะนะฟ้ารักพ่อมา sugar daddy หมดใจลายที่มาให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากได้คอนโดใหม่
พอพอละกลับมาสุดท้ายเลยแล้วกัน พอถึงช่วงเย็นเสียงที่เรารอคอยก็มาถึง
ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ได้เวลาเลิกเรียนแล้วค่ะ
วิ่งออกจากโรงเรียนไปเลย แต่พอมาคิดๆดูอะทุกช่วงเวลาที่เรามาเนี่ยกำลังจะหายไปแล้ว ไม่ใช่พวกของกินหรืออะไรนะ แต่เป็นช่วงเวลาหนึ่งเป็นความทรงจำที่เราอยู่กับเพื่อนที่รู้ใจ กับครูที่คอยให้คำปรึกษาตลอดทุกอย่างกำลังจะหมดเวลาลงแล้ว ไม่อยากให้เวลานั้นมาถึงเร็วๆเลย ถ้ามีโอกาสไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายทุกคน
ทิ้งฉันไว้ลำพัง ขังฉันไว้คนเดียว อย่าปล่อยให้ฉันต้องทุกข์ทนจมอยู่กับตัวเอง เพราะฉันก็มีน้ำตา อ่อนแอไม่แพ้กว่าใคร แต่กลับต้องเก็บเอาไว้ ใน ใจ ตลอดมา ถ้าเธอยังรู้สึกเหมือนครั้งแรกที่เจอกัน ทุกอย่างยังเป็นดังฝันสวยงามอย่างเคย ช่วยจับมือฉัน และมองตาฉันได้ไหม โอบกอดกันเหมือนวันวาน แววตาคู่ใด
มของเธอ ยังอยู่ตรงนั้นเสมอ และปากที่คอยพร่ำเพ้อว่าเธอ รักฉัน เธอเคยส่งยิ้มให้กัน ความทรงจำเก่าๆกับตัวฉันเลือนลางและค่อยๆหายไป จากใจของเธอ แต่ฉันยังคงรู้สึกเหมือนครั้งแรกที่เจอกัน ยังมีความอบอุ่นนั้นอยู่ ที่ปลายตา รู้ดีว่ามัน ไม่อาจจะย้อนคืนมา ไม่อาจจะย้อนเวลา ขอเธอไว้อย่าง ถ้าเธอต้องการจากไป ขอให้มั่นใจ เอ่ยปากออกมา ลำลา กันไป ราวที่เรานั้นมี จะเก็บเธอไว้อย่างดี เธอหากว่าต่อจากนี้เป็นเพียงความ
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงห้าวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแส สนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอเมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เป็นแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
จากวันนั้นที่เธอได้ไปจากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร เธอจากไปไม่ลาสักคำ อยากแค่ขอสบตาเธออีกครั้ง ที่เธอไป ฉันยอมรับและเข้าใจ ไม่ว่าอะไรเธอเลย ยังรักเธอรู้ใช่ไหม ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย ไม่มีใครแทนที่เธอได้ เลยถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอได้ยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้เสมอ ยังคงยิ้มให้ความทรงจำทุกชิ้น รูปเราเธอเก็บไว้ไหม เพราะฉันไม่เคยโยนทิ้ง สิ่งดีๆไม่เคยหายไป เธอเคยลองนึกถึงมันบ้างไหม ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิม ฟ้าและท้องทะเลต้องห่ กัน เมื่อที่เราทั้งสองต้องจากกันฉัน เข้าใจ แม้ว่าจะไม่หวนคืนกลับมา ขอแค่เธอไม่ลืมช่วงเวลาที่ ผ่านมา ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอได้ยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอ เธอได้ เสมอ ไม่มีใครแทนที่เธอได้ เลยถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอได้ยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคย จางหายไปเหมือนเดิมไม่เคย จางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้เสมอ ยังคงยิ้มให้ความทรงจำทุกชิ้น รูปเราเธอเก็บไว้ไหม เพราะฉันไม่เคยโยนทิ้ง สิ่งดีๆไม่เคยหายไป เธอเคยเล่า
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้มสามมหกสิจบการศึกษาค่ะ
ต้องสั่งเธอเพียงเท่านี้
ปัจฉิมนิเทศประจำปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ไม่อยากจะกอดเธอมากแค่ไหน
โชคดีนะคะนักเรียน รักนะจุ๊บจุ๊บเบิ่งเลี้ยวคุณในเด้อล่ะเด้อ
Goodbye Goodbye ที่รัก ฉันอยากจะเอ่ยทุกคำว่ารักแต่ติดแค่เพียงว่าเราต้องลา Goodbye Goodbye ลาก่อน Goodbye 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 Goodbye.